ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงเขียวขจี แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านใบไม้ลงมากระทบพื้นดิน เกิดเป็นเงาพริ้วไหวตามสายลม ที่นี่เป็นบ้านของสัตว์นานาชนิด และในป่าแห่งนี้เอง มีหมีตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ หมีตัวนั้นชื่อว่าบรูโน่ บรูโน่เป็นหมีตัวใหญ่มาก ขนสีน้ำตาลเข้ม หนานุ่ม และดวงตากลมโต ใครเห็นครั้งแรกอาจรู้สึกกลัว เพราะรูปร่างของเขาดูแข็งแรงและน่าเกรงขาม แต่แท้จริงแล้ว หัวใจของบรูโน่อ่อนโยนยิ่งกว่าสัตว์ตัวใดในป่า ทุกเช้า บรูโน่มักตื่นขึ้นพร้อมเสียงนกร้อง เขาจะออกมาจากถ้ำสูดลมหายใจลึกๆ และมองดูป่าที่เขารัก บรูโน่ชอบเดินช้าๆ ไปตามลำธาร ฟังเสียงน้ำไหล และทักทายสัตว์ที่พบเจอ สวัสดีตอนเช้า บรูโน่มักพูดด้วยเสียงนุ่มๆ แม้สัตว์ตัวเล็กบางตัวยังแอบหลบหลังต้นไม้ แต่บรูโน่ก็ไม่เคยโกรธ เขาเพียงยิ้มและเดินผ่านไปอย่างเงียบๆ บรูโน่ไม่ชอบความวุ่นวาย สิ่งที่เขาชอบที่สุดคือการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยยกกิ่งไม้ให้กระรอก ช่วยพานกที่บินหลงทางกลับรัง หรือแบ่งผลไม้ที่เขาเก็บมาได้ให้เพื่อนร่วมป่า ในใจของบรูโน่เขาเชื่อเสมอว่า ถ้าป่าอบอุ่น สัตว์ทุกตัวก็จะมีความสุข และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหมีผู้ใจดี ที่กำลังจะเปลี่ยนป่าแห่งนี้ไปตลอดกาล เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอุ่นๆ ส่องลงมายังป่าใหญ่ บรูโน่เดินไปตามทางดินเล็กๆ ใกล้พุ่มไม้ริมลำธาร เขากำลังจะไปหาผลไม้สำหรับมื้อเช้า แต่แล้วก็ได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ลอยมาตามสายลม <laughs> บรูโน่หยุดเดินทันที เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดูเล็กและสั่นเครือ ราวกับใครบางตัวกำลังหวาดกลัว บรูโน่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พุ่มไม้ พร้อมลดเสียงฝีเท้าให้เบาที่สุด ใต้พุ่มไม้นั้น เขาพบกระต่ายตัวน้อยสีขาวตัวหนึ่ง ดวงตากลมโตแดงระเรื่อ กำลังนั่งตัวสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูเป็นอะไรหรือ บรูโน่ถามด้วยเสียงนุ่มที่สุด ทันทีที่กระต่ายเงยหน้าขึ้นมาเห็นหมีตัวใหญ่ มันตกใจจนหูตั้งชัน ร่างเล็กๆ พยายามจะวิ่งหนี แต่ขาของมันสั่นจนก้าวไม่ออก บรูโน่รีบหยุดและนั่งลงช้าๆ ไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ทำร้ายใครหรอก เขาพูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน กระต่ายน้อยค่อยๆสงบลง และเล่าให้ฟังว่า มันหลงทางขณะออกมาเก็บหญ้ากับแม่ และไม่รู้ว่าทางกลับบ้านอยู่ที่ไหน บรูโน่ฟังอย่างตั้งใจก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพากลับบ้านเอง เขาเดินนำอย่างช้าๆ คอยหันกลับมาดูกระต่ายน้อยเสมอ ระหว่างทาง บรูโน่ช่วยปัดกิ่งไม้ และบอกเล่าเรื่องราวในป่าให้ฟัง เพื่อให้เพื่อนใหม่รู้สึกสบายใจ ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงโพรงดินเล็กๆ แม่กระต่ายกำลังรออยู่ด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นลูกกลับมาอย่างปลอดภัย แม่กระต่ายรีบเข้ามากอด พร้อมกล่าวขอบคุณบรูโน่ด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง ตั้งแต่นั้นมา กระต่ายน้อยก็มีรอยยิ้ม และเรื่องราวของหมีตัวใหญ่ผู้ใจดี ก็เริ่มถูกเล่าต่อไปทั่วป่า คืนนั้น ท้องฟ้าในป่าใหญ่เปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เมฆดำลอยต่ำ ลมพัดแรงจนใบไม้สั่นไหว ไม่นานเสียงฟ้าร้องก็ดังก้องไปทั่วป่า ก่อนที่ฝนเม็ดใหญ่จะเทลงมาอย่างไม่ปราณี บรูโน่นั่งอยู่ในถ้ำมองสายฝนที่สาดลงมาจากหน้าถ้ำ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกเข้ามาในอากาศ คืนนี้ฝนแรงจริงๆ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ทันใดนั้น เสียงเล็กๆ แผ่วเบาก็ดังลอดมากับสายฝน จี๊บ จี๊บ บรูโน่เงี่ยหูฟัง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เขารีบออกจากถ้ำท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา และมองไปรอบๆอย่างตั้งใจ ใต้กิ่งไม้ที่หักพัง เขาพบลูกนกตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ขนเปียกชุ่ม ตัวสั่นเทา ปีกข้างหนึ่งเปียกจนบินไม่ขึ้น บรูโน่รีบใช้ตัวบังฝนให้ลูกนก และพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าตัวน้อย เดี๋ยวเราช่วยเอง เขาค่อยๆใช้อุ้งมือใหญ่ของตน อุ้มลูกนกอย่างทนุถนอม แล้วพากลับมาที่หน้าถ้ำ บรูโน่ใช้ใบไม้แห้งรองพื้น และก่อกองไฟเล็กๆ เพื่อให้ความอบอุ่น ลูกนกค่อยๆ หยุดสั่น และส่งเสียงเบาๆ อย่างโล่งใจ ตลอดทั้งคืน บรูโน่นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่ยอมหลับ เขาคอยป้องกันลมหนาว และฟังเสียงฝนจนกระทั่งเช้า เมื่อแสงแรกของวันใหม่ส่องเข้ามา ฝนก็หยุดตก แม่ของลูกนกบินกลับมาตามหา และเมื่อเห็นลูกปลอดภัย เธอก็ซาบซึ้งใจจนพูดไม่บอก บรูโน่เพียงยิ้ม และมองดูแม่กับลูกบินกลับรังด้วยหัวใจที่อบอุ่นกว่าคืนใด ๆ ในคืนนั้นเอง ป่าใหญ่ได้เรียนรู้ว่า ความเมตตาเล็กๆ สามารถให้ความอบอุ่นได้มากกว่ากองไฟใด ๆ เช้าวันใหม่มาถึง กลิ่นหอมของดินชื้นหลังฝนตก แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาที่ป่าใหญ่ บรูโน่ออกเดินตั้งแต่เช้า เขามีสีหน้าร่าเริง เพราะวันนี้เป็นวันที่เขาจะไปหาน้ำผึ้งป่าที่เขารู้จักดี บรูโน่เดินไปอย่างระมัดระวัง จนมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีรังผึ้งอยู่สูง เขาใช้ความชำนาญปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ เสียงผึ้งบินหึ่งหึ่งแต่บรูโน่ไม่ทำร้ายพวกมัน เขาเพียงขอน้ำผึ้งมาเล็กน้อย เท่าที่จำเป็น ไม่นานเขาก็ได้น้ำผึ้งหวานหอมเต็มกระบอกไม้ วันนี้พอสำหรับหลายตัวเลย บรูโน่ยิ้มอย่างพอใจ ระหว่างทางกลับ บรูโน่พบลิงน้อยนั่งกุมท้องด้วยความหิว ต่อมาเขาเห็นกระรอกที่หาเมล็ดถั่วไม่เจอ และยังมีเม่นตัวเล็กที่เดินวนไปมาอย่างเหนื่อยล้า บรูโน่หยุดเดิน เขามองน้ำผึ้งในมือ แล้วมองเพื่อนร่วมป่า มากินด้วยกันสิ เขาพูดอย่างอ่อนโยน สัตว์ทุกตัวมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ แต่เมื่อได้ชิมน้ำผึ้งหวาน ทุกตัวก็ยิ้มกว้าง เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางป่า บรูโน่ไม่ได้กินมากกว่าคนอื่น เขาแบ่งอย่างเท่าเทียม และรู้สึกอิ่มใจยิ่งกว่าความอิ่มท้อง ก่อนจะแยกย้ายกัน ลิง กระรอก และเม่น ต่างกล่าวขอบคุณจากใจ บรูโน่เพียงโบกมือเบาๆ และเดินจากไปอย่างสงบ ตั้งแต่นั้นมา สัตว์ในป่าก็เริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง เกิดจากการแบ่งปัน ไม่ใช่การครอบครอง แม้ข่าวเรื่องหมีผู้ใจดีจะเริ่มแพร่ไปทั่วป่า แต่ก็ยังมีสัตว์บางตัวที่ไม่เคยเห็นบรูโน่ใกล้ๆ พวกเขาได้ยินเพียงว่าหมีตัวใหญ่ แข็งแรง และน่ากลัวเท่านั้น เช้าวันหนึ่ง บรูโน่เดินไปตามทางป่าอย่างสงบ เขาตั้งใจจะไปเก็บผลไม้ใกล้เนินเขา แต่ทันทีที่เขาปรากฏตัว สัตว์ตัวเล็กหลายตัวก็รีบวิ่งหนี เสียงฝีเท้าดังกระจัดกระจาย บรูโน่หยุดเดิน เขามองตามด้วยสายตาเศร้านิดๆ เราคงยังทำให้บางตัวกลัวอยู่ เขาคิดในใจ ไม่นานนัก เขาเห็นกวางน้อยตัวหนึ่ง ติดอยู่ในพุ่มไม้ หนามเกี่ยวขาไว้แน่น กวางพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ กวางน้อยเห็นบรูโน่เดินเข้ามา ก็ยิ่งตกใจ ดวงตาสั่นไหวด้วยความกลัว อย่ากลัวนะ เราจะช่วยเอง บรูโน่พูดเบาๆ พร้อมย่อตัวลง เขาใช้ความระมัดระวัง แกะหนามออกทีละเล็กทีละน้อย มือใหญ่ของเขาเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน จนในที่สุดกวางน้อยก็เป็นอิสระ กวางมองบรูโน่อย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนจะโค้งหัวเล็กน้อยเป็นการขอบคุณ ขอบคุณนะ ฉันเข้าใจผิดไป กวางพูดเสียงสั่น สัตว์ตัวอื่นที่แอบดูอยู่ ค่อยๆออกมาจากที่ซ่อน เมื่อเห็นภาพนั้น ความกลัวในใจก็ค่อยๆกลายเป็นความอบอุ่น บรูโน่ยิ้มอย่างโล่งใจ และเรียนรู้ว่า บางครั้งความกลัวเกิดจากการไม่รู้จักกัน และความดีคือคำตอบของทุกความเข้าใจผิด
บ่ายวันหนึ่ง ป่าใหญ่เงียบผิดปกติ ลมพัดเอื่อยๆ ใบไม้ไหวเบาๆ แต่กลับไม่มีเสียงนกร้องเหมือนทุกวัน บรูโน่เดินช้าๆ ไปตามทางหินใกล้หน้าผา เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงครางแผ่วเบาบรูโน่หยุดเดิน หัวใจเต้นแรง เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ แล้วค่อยๆเดินตามเสียงไป หลังพุ่มไม้ใหญ่ เขาพบภาพที่ทำให้เขานิ่งไปชั่วครู่ ที่นั่นมีหมาป่าตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้น ขาหลังมีบาดแผล เลือดซึมออกมาเล็กน้อย ดวงตาคมของมันมองบรูโน่อย่างระแวดระวัง เต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด หมาป่าคือสัตว์ที่หลายตัวในป่ากลัว และในอดีต หมาป่าก็ไม่เคยเป็นมิตรกับใคร บรูโน่รู้ดีว่า ถ้าเขาเข้าไปใกล้ สัตว์ตัวอื่นอาจไม่เข้าใจ และอาจคิดว่าเขาเสี่ยงเกินไป แต่หัวใจของเขากลับบอกว่า ผู้ที่เจ็บปวดต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด บรูโน่ค่อยๆนั่งลงและพูดด้วยเสียงนุ่ม เราไม่มาทำร้าย เจ้าเจ็บมากใช่ไหม หมาป่าพยายามขู่ แต่เสียงกลับสั่น แรงก็แทบไม่เหลือ มันอยากหนี แต่ร่างกายไม่ยอมขยับ บรูโน่จึงค่อยๆเดินเข้าไป ใช้ใบไม้สะอาดกดแผล และล้างบาดแผลด้วยน้ำจากลำธารใกล้ๆ เขาทำทุกอย่างอย่างช้าๆ ระวังไม่ให้หมาป่าเจ็บเพิ่ม เวลาผ่านไป ความเจ็บค่อยๆบรรเทา หมาป่ามองบรูโน่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากความหวาดกลัว กลายเป็นความสับสน และสุดท้ายคือความซาบซึ้ง ทำไมเจ้าถึงช่วยเรา หมาป่าถามเสียงแผ่ว บรูโน่ยิ้มเล็กน้อย เพราะทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไร เมื่อแผลดีขึ้น บรูโน่ช่วยพาหมาป่าไปพักในที่ปลอดภัย ก่อนจะจากไปโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทน หมาป่ามองตามแผ่นหลังของหมีตัวใหญ่ พร้อมคำสัญญาในใจว่า ตั้งแต่นี้ไป เขาจะไม่ทำร้ายใครอีก และในป่าใหญ่วันนั้น ความเมตตาได้เปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้าง ให้กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เช้าวันหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์หมาป่าบาดเจ็บผ่านไป ป่าใหญ่กลับมาสงบอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านใบไม้ เสียงนกร้องเริ่มดังขึ้นเหมือนเดิม แต่บรูโน่ไม่รู้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่หัวใจของเขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ ขณะที่บรูโน่เดินอยู่ใกล้ลำธาร เขาสังเกตเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกล หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่เงานั้นจะก้าวออกมาจากพุ่มไม้ มันคือหมาป่าตัวเดิม บรูโน่หยุดเดิน แต่ไม่ได้แสดงท่าทีหวาดระแวง เขาเพียงยืนอยู่เงียบๆ รอว่าหมาป่าจะทำอะไร หมาป่าเดินเข้ามาช้าๆ ขาหลังที่เคยบาดเจ็บยังพันด้วยเถาวัลย์อย่างเรียบร้อย มันหยุดห่างจากบรูโน่เล็กน้อย ก่อนจะก้มศีรษะลง ขอบคุณ เสียงนั้นเบาแต่จริงใจ บรูโน่ยิ้มอย่างอบอุ่น เจ้าดูดีขึ้นแล้วนะ หมาป่าเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่วันนั้นมันเริ่มคิดถึงสิ่งที่เคยทำ เคยใช้ความแข็งแรงข่มขู่ผู้อื่น จนลืมไปว่าทุกตัวก็มีหัวใจเหมือนกัน ไม่มีใครเคยช่วยเราโดยไม่หวังอะไรตอบแทนมาก่อน หมาป่าพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย บรูโน่ฟังอย่างตั้งใจ เขาไม่ได้ตำหนิ ไม่ซักถาม เขาเพียงนั่งลงข้างลำธารและปล่อยให้หมาป่าได้พูดจนจบ วันนั้นหมาป่าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายสัตว์ตัวเล็กอีกต่อไป และจะช่วยดูแลป่าในแบบของตนเอง ตั้งแต่นั้นมาหากมีภัยอันตรายหรือมีสัตว์แปลกหน้าหลงเข้ามาในป่า หมาป่าจะเป็นผู้คอยเตือนและปกป้อง สัตว์ในป่าต่างแปลกใจ แต่เมื่อเห็นการกระทำ พวกเขาก็เริ่มยอมรับ บรูโน่มองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อิ่มเอม และเรียนรู้ว่า ความเมตตาเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตหนึ่งไปตลอดกาล หลังจากหมาป่าเริ่มเปลี่ยนไป ป่าใหญ่ก็ค่อยๆ เปลี่ยนตามไปด้วย บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความระแวง เริ่มกลายเป็นความไว้ใจ เสียงหัวเราะและการทักทายดังขึ้นมากกว่าที่เคย
เช้าวันหนึ่ง บรูโน่เดินผ่านลานกว้างกลางป่า เขาเห็นภาพที่ไม่คุ้นตา กระรอกกำลังช่วยกวางเก็บผลไม้ ลิงช่วยนกซ่อมรังที่หล่นจากต้นไม้ และหมาป่ายืนเฝ้าดูอยู่ห่างๆ คอยระวังภัย บรูโน่หยุดยืนมองด้วยรอยยิ้ม เขาไม่เคยสั่ง ไม่เคยบังคับ แต่ความดีที่เขาทำได้กลายเป็นตัวอย่างให้ทุกชีวิต วันหนึ่ง เกิดพายุลมแรง พัดต้นไม้ล้มขวางทางลำธาร น้ำเริ่มเอ่อล้น อาจท่วมโพรงสัตว์ตัวเล็กๆได้ โดยไม่ต้องมีใครสั่ง สัตว์ทุกตัวก็รีบมาช่วยกัน บรูโน่ใช้แรงยกท่อนไม้ใหญ่ หมาป่าเฝ้าระวังรอบๆ กวางและลิงช่วยขนกิ่งไม้ นกบินไปแจ้งข่าวให้สัตว์ที่ยังไม่รู้ ทั้งป่าทำงานร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง แม้เหนื่อย แต่ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครหนี เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย น้ำกลับสู่ลำธาร สัตว์ตัวเล็กปลอดภัย เสียงถอนหายใจโล่งอกดังขึ้นทั่วป่า คืนนั้น สัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาแบ่งปันอาหาร เรื่องเล่าและเสียงหัวเราะ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว บรูโน่นั่งมองภาพนั้นอย่างเงียบๆ และเข้าใจว่า ป่าที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากสัตว์ที่เก่งที่สุด แต่เกิดจากหัวใจที่พร้อมจะช่วยกัน และตั้งแต่วันนั้น ป่าใหญ่แห่งนี้ก็กลายเป็นป่าแห่งความสามัคคีอย่างแท้จริง
หลังจากวันที่ป่าใหญ่เต็มไปด้วยความสามัคคี บรูโน่ก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เคยคิดถึงตัวเองมากนัก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ร่างกายของหมีตัวใหญ่เริ่มอ่อนล้าลงทุกวัน เช้าวันหนึ่ง บรูโน่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกหนักตัว เขาพยายามลุกจากที่นอนในถ้ำแต่ขากลับสั่นเล็กน้อย ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ คงแค่เหนื่อยนิดหน่อย เขาคิดและพยายามฝืนออกไปเหมือนทุกวัน ระหว่างทางบรูโน่รู้สึกเวียนหัว เขานั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าดูอ่อนแรงกว่าที่เคย ท้องฟ้าในวันนั้นดูหม่นกว่าปกติ กระรอกตัวหนึ่งผ่านมาเห็น มันหยุดมองด้วยความตกใจ บรูโน่ เจ้าไม่สบายหรือ ข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ลิง นก กวาง และสัตว์ตัวเล็กๆ ต่างพากันมาที่ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเห็นหมีผู้ใจดีนั่งนิ่ง ดวงตาปิดลง พวกเขาก็รู้ทันทีว่าถึงเวลาที่ต้องดูแลเขาบ้างแล้ว หมาป่ายืนเฝ้าไม่ให้ใครรบกวน นกบินไปหาน้ำสะอาด กระรอกหาเมล็ดถั่ว กวางนำใบไม้สดมาให้บรูโน่พัก ทั้งวันทั้งคืน สัตว์ในป่าผลัดกันดูแลไม่ทิ้งไปไหน เสียงป่าเงียบลง แต่หัวใจของทุกตัวกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เช้าวันถัดมาบรูโน่ลืมตาขึ้น เห็นเพื่อนๆนั่งอยู่รอบตัว ขอบคุณนะ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง บรูโน่ได้เรียนรู้ในวันนั้นว่า ผู้ที่ให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่น ก็สมควรได้รับความอบอุ่นเช่นกัน และในป่าใหญ่ไม่มีใครโดดเดี่ยวอีกต่อไป วันหนึ่ง หลังจากบรูโน่ฟื้นจากความเหน็ดเหนื่อย สัตว์ทุกตัวในป่า เริ่มคิดอยากทำอะไรบางอย่าง เพื่อแสดงความขอบคุณ เช้าวันนั้น แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาที่ลานกลางป่า บรูโน่เดินออกมาจากถ้ำ เห็นสัตว์ทุกตัวรออยู่ด้วยรอยยิ้ม ลิงถือผลไม้หวานหอม กระรอกถือถั่วและเมล็ดพืช นกบินลงพร้อมดอกไม้สีสดใส แม้แต่หมาป่าที่เคยดุร้าย ก็มายืนเฝ้ารอบๆ อย่างระวัง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น บรูโน่ยิ้มบางๆ แต่ยังคงสงสัย นี่ พวกเจ้าเตรียมอะไรไว้หรือ เขาถามด้วยน้ำเสียงสงสัย แต่ใจเต้นแรงเล็กน้อย สัตว์ทุกตัวพากันยื่นของขวัญเล็กๆ ของตน ลิงพูดว่า นี่สำหรับเจ้า ขอบคุณที่ช่วยเหลือเรามาตลอด กระรอกพยักหน้าเสริม เราอยากให้เจ้ามีความสุขบ้าง หมาป่าพูดเสียงแผ่ว เจ้าคือเพื่อนแท้ของเรา และเราขอสัญญาจะปกป่าไปด้วยกัน บรูโน่รู้สึกอบอุ่นในหัวใจ รู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำไม่เคยสูญเปล่า เขานั่งลงกลางลาน มองของขวัญและเพื่อนรอบๆ น้ำตาเล็กๆไหลออกมาจากดวงตา แทนความซาบซึ้งและความสุขที่เต็มเปี่ยม บรูโน่พูดเบาๆ แต่ชัดเจน ขอบคุณทุกคน เพื่อนแท้ทำให้หัวใจอบอุ่นเสมอ และตั้งแต่นั้นมา ป่าใหญ่ไม่ใช่เพียงบ้านของสัตว์อีกต่อไป แต่เป็นป่าที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความห่วงใย และความอบอุ่นจากใจจริง ทุกชีวิตต่างช่วยเหลือกัน เหมือนที่บรูโน่เคยสอนให้พวกเขารู้จัก ความเมตตาและมิตรภาพนั้นกลายเป็นของขวัญที่ไม่มีวันหมด และในใจของทุกตัว ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความสุขตลอดกาล หลังจากวันที่สัตว์ทุกตัวในป่าแสดงความขอบคุณ บรูโน่เดินออกมาจากถ้ำของเขาอีกครั้ง แสงแดดอ่อนส่องกระทบใบไม้ ราวกับทักทายหัวใจของทุกชีวิตในป่า บรูโน่หยุดยืนกลางลานกว้าง มองไปรอบๆ เห็นสัตว์ทุกตัวเล่นกันอย่างร่าเริง ลิงปีนต้นไม้ กระรอกวิ่งเก็บถั่ว นกบินวนเป็นวงกลม และหมาป่ายืนเฝ้าอย่างคอยระวัง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เขานึกถึงทุกสิ่งที่ผ่านมา กระต่ายน้อยที่หลงทาง ลูกนกที่หนาวสั่นในคืนฝนตก หมาป่าที่เปลี่ยนใจ และความสามัคคีของสัตว์ทั้งป่า บรูโน่ยิ้มอย่างสงบ เขารู้สึกได้ว่าความดีที่ให้ไปไม่เคยสูญเปล่า ทุกชีวิตในป่าต่างเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือกัน แบ่งปันความสุข และปกป้องซึ่งกันและกัน
นี่แหละ สิ่งที่เราอยากเห็นมาตลอด บรูโน่พูดกับตัวเองเบาๆ ตั้งแต่วันนั้น ป่าใหญ่ไม่ใช่เพียงบ้านอีกต่อไป แต่กลายเป็นชุมชนแห่งความอบอุ่นและมิตรภาพ ทุกตัวต่างช่วยเหลือและอยู่ร่วมกันอย่างสงบ แม้บรูโน่จะตัวใหญ่และแข็งแรง แต่หัวใจของเขาอ่อนโยนเสมอ และเรื่องราวของหมีผู้ใจดี กลายเป็นตำนานในป่า ตำนานที่สอนทุกชีวิตว่า ความเมตตาเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนโลกใบเล็ก ให้เต็มไปด้วยความสุขได้ตลอดกาล และทุกค่ำคืน ป่าแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงนกร้อง และหัวใจที่อบอุ่น หมีผู้ใจดีตลอดกาลอยู่ในใจของทุกตัวในป่า